สวัสดีครับวันนี้เราจะมานำเสนอเกงยีนลีวาย501มือ2นะครับกางเกงยีนลีวาย501มือ2ตัวนี้รหัส06สี Super Black นะครับสี Super Black นะครับเราจะให้ดูสีด้านหน้าด้านหลังไปพร้อมกับการอธิบายรายละเอียดของเขานะครับผม ขนาดตามป้ายตัวนี้ W32 L34 นะครับผม ขนาดตามป้ายนะครับเมื่อกี้ ดูสีด้านหลังไปด้วยนะครับแล้วก็ขนาดวัดจริงของเขานะครับผม L34 ยั้งตัว 41 ปลายขา 7 นิ้วนะครับผมเป็นงานประเทศปากีสถานป้าย Red Tab Big E ป้ายหนังแท้นะครับตัวนี้เลขกระดุม 4309 ราคา 1,950 บาทครับผม ราคาแค่ 1,950 บาทสภาพใหม่กริบนะครับ ดูสีด้านหน้าด้านหลังเสร็จแล้ว เรามาดูกันที่ป้ายหนังของเขานะครับตัวนี้จะเป็นป้ายหนังแท้นะครับรุ่น 501 ST W32 L34 ชัดนะครับผม ป้าย Red Tab Skin Levi ตัวนี้ป้าย Red Tab Big E นะครับผม Big E สวยๆครับ มาต่อกันที่ปลายขาของเขานะครับ นี่นะครับปลายขา มาดูริมด้านในกันต่อครับดูริมด้านในปลายขานะครับผม ริมด้านในปลายขานะครับริมโค้งสวยๆนี่นะครับผม ริมโค้งสวยๆการเย็บจะเป็นการเย็บแบบลูกโซ่นะครับ การเย็บปลายขาจะเป็นการเย็บแบบลูกโซ่เก็บริมโค้งสวยๆนะ เรามาต่อกันที่ รายละเอียดด้านในนะครับ เริ่มกันที่ป้ายแคร์ครับป้ายแคร์ใบแรกตัวนี้นี่จะบ่งบอกถึงสถานที่มาของเขานั่นเอง Made in ปากีสถานนะครับบรรทัดแรกชัดเจนครับผม ใบที่2จะเป็นวิธีการเก็บรักษาวิธีการชำระคราบสกปรกนะครับใช้น้ำอุณหภูมิเท่าไหร่ในการชำระคราบสกปรก รีดยังไงนั่นเองนะครับผม ใบที่3นะครับจะบอกรหัสผ้ารหัส การสั่งผลิตนะครับ สัปดาห์ในการผลิตปีในการผลิตและก็เลขกระดุม แล้วก็จะมีขนาดอยู่ในป้ายใบนี้นะครับผม กระดุมนะครับนี่กระดุมตอกหมายเลขไว้นะครับ สวยๆครับผม นี่นะครับป้ายด้านในรับประกันว่ารีวายมีความเป็นมามากกว่า100 ปี กระเป๋าในซ้ายเสร็จแล้วก็มากันที่ป้าย Red Bat นะครับป้าย Red Bat แล้วก็แถบ Silver Line นะครับหรือ Silver Lining นี่นะครับแถบ Silver Lining เขาจะอยู่ตรงขอบนี้นะครับวิบวับครับสีเขาจะวิบวับเป็นสีเงิน พาเรตแบบหน้าหลังสวยๆนะครับผม สี super black นะครับ มีป้ายรีวายพรีเมียมอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ สี super black สวยๆครับถ้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับกางเกงตัวนี้ยังไงนะครับติดต่อที่เบอร์โทร 0961519525 นะครับขอบคุณครับ